เวียร์ ศุกลวัฒน์เผยสถานะสาวหมวยกำลังดูใจกันอยู่ หลังจากมีภาพหลุดกับสาวผมสั้นที่สนามบินภูเก็ต รวมทั้งเพจร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ได้โพสต์ภาพเวียร์พร้อมกับนักแสดงหนุ่ม นัท อติรุจ และเพื่อนๆ ขณะที่ไปรับประทานอาหารที่ร้าน ออกมาพร้อมกับมีหลายคนตั้งคำถามว่าสาวคนนี้ใช่คนที่เวียร์เคยบอกว่ากำลังคุยๆกันอยู่หรือเปล่า ล่าสุดทางวันบันเทิงก็ได้เปิดเผยข้อมูลว่าได้เจอเวียร์เลยถามถึงสถานะหัวใจตอนนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเวียร์ตอบด้วยอารมณ์ดีและยอมรับว่ากำลังคุยกับสาวหมวย เป็นไปตามภาพที่ถูกแอบถ่าย ตกใจที่เห็นภาพออกมาเพราะไม่รู้ว่าถูกถ่าย ฝากบอกใครจะถ่ายมาขอถ่ายได้เลยไม่ต้องแอบเพราะไม่มีอะไรปิดบังใช้ชีวิตปกติมีความสุขดี แต่อยากขอความเป็นส่วนตัว อีกอย่างสาวในภาพไม่ใช่บุคคลสาธารณะ ทั้งนี้เวียร์ยังมีคิวออกงานอีเวนต์ในวันพรุ่งนี้ 11 กุมภาพันธ์ ในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาแน่นอนค่ะว่าเจ้าตัวคงต้องออกมาตอบคำถามเรื่องนี้แบบชัดเจนอีกครั้ง ซึ่งทางทีมข่าวก็จะเกาะติดและนำมารายงานให้ทราบอย่างแน่นอน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ